สวัสดีครับผมรอบนี้ผมมา อยู่กับเกม Blitz B7 นะครับ รอบนี้ผมก็จะมาใช้ตัว Soldier นะฮะ part ที่2ก็ผมก็จะใช้ตัว Gunner นะครับ part นี้เป็นของ Soldier ไปก่อนนะฮะพูดเรื่องคร่าวๆของ Soldier นะฮะประโยชน์ของ Soldier คือการวิ่งเร็วนะครับ และ Soldier มีความสามารถอีกอย่างหนึ่งคือการคล่องแคล่วนะครับ มันจะวิ่งไวมากคล่องแคล่วคือตรงที่ว่าเราหลบหลีกได้ครับ ซึ่งแบบ โอเค นี่ครับมีความสามารถอีกอย่างคือ ชำนาญเรื่องการวิ่งนะฮะวิ่งคือแบบ วิ่งฉิวเลยกระโดดก็แม่นนะฮะ ความสามารถของ Soldier นะฮะเรามาดูในฝีมือของผมบ้างนะฮะเดี๋ยวผมจะโชว์ฝีมือให้ดูครับผม ไปลุยกันเลยครับ โอ้เย่เฮ้ยมีคนมาขโมยธงเราต้องไปฆ่ามัน เฮ้ยเย่ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้ยโอ้ยชนะตอนไหนวะเนี่ยโอ้เดี๋ยวเอาใหม่นะครับอันนี้ผมเข้ามาตอนที่เวลาใกล้หมดพอดี นะฮะโอเคประโยชน์เราได้พูดไปแล้วนะครับผม เอ๊ะเป็นที่สี่ มาอ้าว โอเคเข้าได้ครับ โอเคไปลุยเลยครับ ผมขอส่องก่อนแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ผมก็ได้ stealth มาแล้วนะครับเดี๋ยว part 3นะฮะ เฮ้ย part 1ครับรีวิว Soldier ก็คือ part นี้นะครับ part 2 Gunner part 3 Medic ครับคือหมอนั่นเอง part 4คือ stealth ครับหรือพูดง่ายๆคือสายลับ เอ๊ะไม่มีใครอยู่นะครับเสร็จรู้แล้วงานนี้ Soldier Soldier ก็โดนนะครับ โอเค Soldier ก็ไม่รอดเหมือนกัน ไปลุยเลยครับ โอ้ทำไมผมอยู่ดีผมเป็นทีมน้ำเงิน โอ้ชิปเป่งแล้วไงกู อยู่ดีๆเป็นทีมสีน้ำเงินเฉยครับไม่เป็นไรครับน้ำเงินก็ได้ อย่างน้อยก็ยังไม่ได้ธงแล้วกันนะครับ ตอนนี้ได้หนึ่งแล้ว คิวอีกครับผม โย่ what's up man เกโก เฮ้ยไม่ดีไม่ดีมั้ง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  เดี๋ยวก็ตายครับผม ไม่รอดหรอกครับ เรียบร้อยครับเพชรช็อต แบบ 3G เลยทีเดียว อ๋อโอ้ค้าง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  ค้างซาด โอเคขอชักกระสุนก่อนโอ้ my god แหน แหนมาแหนมาผม จบชีวิต เฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะ กูลองง เย้แม่งตามกูมาเฉย What the fuck โอ้ตาย โอ้ไม่นะชีวิต โอเคเราใช้ stealth เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวเราใช้ Soldier ดีแล้วครับ ตอนนี้เป็น part ของ Soldier นะเดี๋ยวมีหลายคนบอกว่าอ้าวไหนบอกว่าใช้ Soldier ไงใช้ stealth อะไรล่ะ เราก็ผิดคิวเขานะครับ โอเคเอ้ยทำไมตัวนี้ยิงไม่ได้วะได้ละ สงสัยเดี๋ยวที่ยิงไม่เข้า
5 minutes remaining.
โอเค เหมือนว่ามือถือผมจะมันกระตุกนะเนี่ย เฮ้ยหายมันนะบทว่าแปลกๆ โย่ โย่ ไม่ให้เปลี่ยนตัวหรอก โอ้ โอ้ไม่นะมันมาแล้ว โอ้เหี้ยกระตุก เฮ้ยอยู่ไหน แม่ฉลาดจัง ชอบคนฉลาด ฉลาดก็ดีแล้ว ปืนปงไม่ต้องยิง แน่ตอนนี้ผมก็ยังนำที่หนึ่งนะครับ ตายหนึ่งครับยิง8นะครับก็เป็น skill ที่รับได้ เป็น skill ที่รับได้เป็น skill ที่รับได้มาก ไม่มาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ปืนของผมนะครับผมใช้ปืนจาน มันเล่นซ่อนแอบเลย มึงเล่นซ่อนแอบเหรอ หนีไปหนีมาเนี่ย What the fuck โอ้ ตาย ประมาทครับประมาท คือการประมาทของผมนะฮะคือการซุ่มซ่ามนะฮะอยากท้าทายครับผม โอเคครับทำไมกูต้องกดซ้ำๆเนี่ย โอ้เย่ โอ้ไม่มีคนมา ทำร้ายเพื่อนเราเอ้ย หลุดโอ้ไม่นะ อ่าฮะ โอ้ช้ามาก ตอนนี้ก็6 นาทีกว่าแล้วครับ เนื่องจากมือถือผมแม่งค่อนข้างกากนะครับผมจะมาเล่น ใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ ไม่ใช่คลิปหน้าขอเป็นกันเนอร์นะครับสำหรับวันนี้ก็ผมมากครับ